ผมมั่นใจว่าคุณพ่อคุณแม่จะเลือก option ที่มันจะถนอมจิตใจ หรือว่าไม่ได้ทำร้ายความรู้สึกของลูกขนาดนั้น แต่ในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงคุณพ่อคุณแม่ที่มีความคิดที่ว่าถูกก็ว่าไปตามถูกผิดก็ต้องลงโทษหรือว่าว่าไปตามผิด เราเป็นคนแบบตรงๆครับผมไม่ค่อยมีอารมณ์ขันสักเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆในเคสแบบนี้เนี่ย ผมก็เคยมีโอกาสได้คุยกับพ่อแม่ที่มีความคิดแบบนี้เหมือนกัน และผมก็อยากจะบอกว่าทุกอย่างที่คุณคิดนะครับผมในการเลี้ยงลูกเนี่ยผมเชื่ออย่างหนึ่งว่ามันไม่มี ทางไหนที่มันถูกหรือว่าทางไหนที่มันผิด ผมอยากให้คุณพ่อคุณแม่เชื่อแบบนี้ว่า มันไม่มีทางไหนถูกแล้วก็ผิดจริงๆในการเลี้ยงลูก การเลี้ยงลูกเนี่ยมันเหมือนกับ การใช้ชีวิตนะครับผม การใช้ชีวิตเราไม่สามารถบอกได้ว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิด แต่แน่นอนว่ามันจะมีสิ่งที่มันดีหรือว่าสิ่งที่มันไม่ดี และพอเราพูดถึงสิ่งที่มันดีหรือไม่ดีเนี่ย การใช้ชีวิตเนี่ยเราเป็นคนที่จะต้องอาศัยอยู่ร่วมกันถูกไหมครับผม พอคนเราอยู่รวมกันเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีกฎหรือว่ามี เขาเรียกว่าประเพณีอะไรบางอย่าง ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยต้องปฏิบัติตาม เพื่อให้ทุกคนเนี่ยอยู่ในระเบียบแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างแบบมีความสุขอะไรแบบนี้นะครับผม อันนี้เกี่ยวกับเรื่องการชีวิตแต่วิธีการใช้ชีวิตเนี่ย ผมคิดว่า อยากให้มองแบบนี้มากกว่าว่ามันเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองไหมหรือว่าเป็นประโยชน์ต่อคนรอบข้างบ้างหรือเปล่า แล้วมันจะทำให้ชีวิตของเรามีความสุข การเลี้ยงลูกก็เหมือนกันนะผม พอเราพูดถึงความสุขนะครับผม แล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นคนแบบนี้เนี่ย ผมอยากให้คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องมองถึงสิ่งที่ถูกหรือว่าผิด แต่มองถึงความสุขหรือว่าประโยชน์ของคนที่ได้รับจากการเลี้ยงดู เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะ ผมคิดว่ามันน่าจะสร้างความอึดอัด หรือว่าสร้างความน่าจะลำบากให้กับคนที่ถูกรับการเลี้ยงดู หรือไม่ก็ลูกของพวกคุณเอง ไม่มากก็น้อยครับผม เนื่องจากว่าการที่ลูกๆเราไปทำอะไรที่มันดีหรือว่าถูกเนี่ย มันก็โอเค อันเนี้ยเราไม่ต้องพูดมาก เพราะมันดีอยู่แล้ว เป็นประโยชน์ต่อเขาหรืออาจจะเป็นประโยชน์ต่อ คนรอบข้าง เพื่อนของเขาหรือว่าที่โรงเรียนของเขาหรือว่าในครอบครัวเองก็ตาม แต่ถ้าเกิดผิดต้องลงโทษเนี่ย ผมอยากชวนคุณพ่อคุณแม่คิดอย่างหนึ่งครับผม คือการทำผิดเนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้อง ทำออกไปแล้วแล้วมีอะไรเกิดขึ้นที่มันไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นต่อตัวเองหรือว่าต่อคนรอบข้าง ซึ่งสิ่งหนึ่งนะครับผมที่ เราทุกคนเป็นเนี่ย มันไม่มีใครแล้วครับผมที่เรากำลังใช้ชีวิตเนี่ยเพื่อให้อีกคนคนหนึ่งเนี่ย มันไม่ชอบเรา หรือว่าให้อีกคนหนึ่งเนี่ยมันเกลียดเรา มันเหมือนกับว่าเราพยายามทำทุกอย่าง ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอนเนี่ยพยายามจะคิดว่าเราจะทำอะไรดี ให้อีกคนหนึ่งเนี่ยเขาเกลียดเรา ให้อีกคนหนึ่งเขา มาว่าเราได้ครับผม ดังนั้นเนี่ย ความจริงนี้เนี่ยมันทำให้เราเข้าใจได้ว่า ทุกครั้งที่เขาทำผิดเนี่ยมันจะมาจากความเข้าใจผิดหรือว่าความไม่รู้อะไรบางอย่างไม่เข้าใจอะไรบางอย่างครับผม พอเราพูดถึงคำว่าไม่เข้าใจเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเราสอนเขาไปแล้วเขารู้แล้วแล้วเขาไม่ควรจะทำผิดแบบนี้เพราะว่าพอทุกครั้งที่ทำผิดเนี่ย ถ้าเรามีโอกาสได้พูดคุยกับน้องๆหรือว่าลูกของเรานะครับผม คุยในแบบที่ไม่ใช่ซักถามหรือว่าเหมือนไป investigate เขานะครับผม พูดคุยกับเขาในรูปแบบของการที่เราอยากจะรู้ครับผม ว่าในการที่เขาทำสิ่งนี้ขึ้นมาเนี่ย เขามีความคิดอะไรที่ทำให้เขาทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา หรือว่าเขามีความคิดอะไรที่ทำให้เขาไม่ไปทำสิ่งเหล่านี้ออกมาจนทำให้มันเกิดปัญหาหรือว่า เกิดผลที่ตามมาที่มันกระทบต่อตัวของน้องเองหรือว่าลูกเองเนี่ยหรือว่ากระทบต่อครอบครัวผม เพราะว่าถ้าเกิดคุณมีโอกาสคุยกับเขาในรูปแบบแบบนี้นะครับผม คุณจะเจอบางสิ่งบางอย่าง หรืออาจจะเรียกว่าเป็นบั๊กทางความคิดก็ได้ที่เฮ้ยทำไม อยู่ๆลูกเข้าใจมันแบบนี้หรือว่าทำไมถึงคิดแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดเราสามารถซักถามหรือว่าพูดคุยกับเขาได้นะครับผมต่อให้เขาจะทำผิดจริงๆก็ตามเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าพวกเขาเนี่ย ไม่ได้ต้องการการลงโทษครับผม พวกเขาต้องการความรู้ความเข้าใจมากกว่า เพราะว่าการที่เขาไปทำผิดเนี่ย เขายังไม่เข้าใจมันต่างหาก แล้วการที่เราจะมองสิ่งเหล่านี้ได้พูดคุยกับเขาในเชิงแบบนี้ได้เนี่ย มันมาจากความยืดหยุ่น ของการสื่อสารของการพูดคุยของการสอนจากเราไม่ใช่จากเราที่เป็นคนตรงๆว่ายังไงไปอย่างนั้นเราไม่มีอ้อมค้อมเราไม่ต้องแบบเหมือนพูดให้มันสวยหรูแล้วก็เราใส่มันไปตรงๆสำหรับผู้ใหญ่หรือว่าผู้ปกครองที่มีความคิดแบบนี้นะครับ ผมอยากจะเหมือนชวนคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้อยู่แล้วแหละว่าการพูดตรงๆเนี่ยมันคือ การที่เราไม่จำเป็นต้องไปแต่งคำพูดหรือว่าไม่ต้องไประวังคำพูดอะไรมากคิดอะไรเราออกไปแบบนั้นเลย ซึ่งการกระทำแบบนี้หรือวิธีการพูดแบบนี้เนี่ยมันมักจะทำลายคนที่รับการสื่อสารหรือรับสารเหล่านั้น เห็นด้วยไหมครับผม แต่ถ้าเกิดว่า เราสามารถส่งสารไปแบบนั้นได้ด้วยการที่เรามีวิธีการพูดที่มันไม่ต้องไปแต่งให้มันสวยครับผมแต่มันสามารถ ถนอมจิตใจของคนรับฟังหรือว่าลูกของเราได้มากกว่าถ้ามันเป็น option แบบนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะเลือก option ไหนครับผม ผมมั่นใจว่าคุณพ่อคุณแม่จะเลือก option ที่มันจะถนอมจิตใจ หรือว่าไม่ได้ทำร้ายความรู้สึกของลูกขนาดนั้นแต่ยังสามารถส่ง message หรือว่าข้อความสำคัญใจความสำคัญที่เราต้องการจะสื่อให้กับเขาได้อยู่ดี ถูกไหมครับผม เราต้องการแบบนี้มากกว่าจริงๆ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้อยากจะไปเหมือนพยายามหรือว่าไปฝึกมากขนาดนั้นไอสิ่งที่เราพูดตรงๆเป็นคนตรงๆคิดยังไงก็พูดแบบนั้นอันนั้นน่ะมันง่ายสำหรับเราแต่มันยากสำหรับคนรับฟัง เพราะฉะนั้น สุดท้ายผมอยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่ว่า อยากให้คุณพ่อคุณแม่ลองยืดหยุ่น ในการที่จะสอนเขาหน่อยครับผมไม่ใช่แค่แบบผิดแล้วก็ต้องลงโทษหรือว่าผิดก็ว่าไปตามผิดอยากจะให้ลงไปในความคิดของเขาครับ จากสิ่งที่เขาทำผิดเนี่ยคือ เขาคิดอะไรกับสิ่งที่เขาทำอยู่ทำไมเขาถึง ทำหรือว่าไม่ทำในสิ่งที่เขากำลังทำหรือว่าเขาไม่ทำอยู่ แล้วพอคุณเห็นความคิดหรือว่าคุณพอจะเข้าใจความคิดของเขาจากสิ่งที่เขาได้ทำออกมานะครับผม บางทีนะครับผม คุณอาจจะไม่อยากจะลงโทษเขาเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าคุณจะมองเห็นว่าสิ่งที่เขาต้องการจริงๆเนี่ย มันคือความรู้ครับผม ไม่ใช่การลงโทษ